ภายในกลางปี 2023 นี้นะครับ คนไทยที่ใช้รถยนต์ EV นะครับ จะได้ใช้บริการตู้ชาร์จยี่ห้อใหม่ครับ ยี่ห้อกิ้งก่า EV โอ้โห ชื่อเท่มากเลยนะครับ <laughs> หลายคนอาจจะสงสัย <laughs> ทำไม กิ้งก่า EV นี่เป็น ตู้ชาร์จที่มาจากเมืองนอกหรือเปล่า เป็นผลิตภัณฑ์ของอีลอน มัสก์หรือเปล่านะฮะต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ ถ้าคุณผู้ชมคุ้นเคยกับตู้กดเครื่องดื่มนะฮะที่มีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นกระแสแรงมาก นั่นก็คือตู้กดยี่ห้อเต่าบิน นะฮะกิ้งก่า EV เนี่ยเป็นเจ้าของเดียวกับเต่าบินนะครับ นั่นก็คือบริษัท Forth Smart Service นั่นเองนะครับคำว่า Forth เนี่ยคุ้นๆกันไหมฮะ สมัยก่อนนะเมื่อประมาณ 10-20 ปีที่แล้ว ตู้สาขาโทรศัพท์สำหรับใช้ในสำนักงานยี่ห้อ Forth จำได้ไหมครับนี่นะฮะแล้วบริษัท Forth เนี่ยเขาก็มีผลงานเยอะนะเขาทำหลายอย่างอย่างตู้บุญเติมเนี่ยตู้ที่ไว้เติมเงินมือถือใช้บริการต่างๆได้ อันนี้ก็ของเขานะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาเป็นเต่าบิน และผลิตภัณฑ์ล่าสุดที่จะมาในปี 2023 นี้ก็คือ ตู้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ากิ้งก่า EV ผมชอบมากนะฮะคือตอนนี้ในเนื้อข่าวนะครับเขาบอกว่า ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะสะกดด้วย G I N G A กิงก้าหรือว่าเป็น G I N K A <laughs> หรือกิ้งขา <laughs> แต่ไม่เป็นไรยังไงคนไทยก็เรียกกิ้งก่า EV อยู่แล้วนะครับซึ่งตู้ กิ้งก่า EV ตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขาคือเราไม่ต้องไป โหลดแอปหรือว่าไปใช้ระบบอะไรยุ่งยากต้องมาลงทะเบียนต้องมาใช้งานมันจะเป็นตู้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า EV ที่ใช้งานง่ายมากๆเหมือนกับการใช้ตู้เต่าบินหรือตู้บุญเติมซึ่งใครๆก็สามารถซื้อได้นั่นก็คือการสแกน QR นะครับการใช้ e-wallet นะครับหรือว่าใช้เครดิตของตัวกิ้งก่าเองนะครับก็คือเราจ่ายเงินปั๊บเนี่ยเราก็สามารถเสียบชาร์จได้ทันทีมันง่ายมากๆนะฮะเราไม่ต้องไปมีระบบอะไรวุ่นวายนะครับไม่ต้องไปลงแอปไม่ต้องไปสแกน QR code แต่อ๋อสแกนตอนจ่ายไงไปถึงปุ๊บเนี่ยเราจะกดเสียบปุ๊บเนี่ยไฟมันยังไม่เข้าแล้วเราก็จะขึ้นว่าเราจะชาร์จใช่ไหมพอเรากดสั่งชาร์จไปมันก็จะขึ้น QR code ให้เราสแกนสแกนเสร็จปุ๊บจ่ายเงินเรียบร้อยคุณก็ชาร์จไฟไปได้เลยซึ่งเป็นวิธีที่น่าจะสะดวกมากๆโดยที่ในช่วงแรกนะครับกิ้งก่า EV นี้นะครับจะมีแค่ระบบชาร์จแบบ AC เท่านั้นนะคือช่วงแรกนะครับเขาก็ยังไม่มีกระแสไฟแบบพลังสูงๆเนาะ แต่ในอนาคตระบบนี้จะพัฒนาไปสู่ระบบการชาร์จแบบ DC หรือว่าชาร์จเร็ว fast charge ขึ้นมาอีกพื้นที่ที่ให้บริการนะครับก็จะ เริ่มต้นจากแถวแถวคอนโด แถวแถวออฟฟิศตามห้างตามโรงพยาบาลตามสถานที่ราชการ หรือตรงที่ที่มีชุมชนต่างๆนะครับ เพราะว่าบริษัทอย่าง Forth เนี่ยเขาคุ้นเคยอยู่แล้ว กับการไปวางตู้ที่เป็นตู้แบบ vending machine นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้บุญเติมหรือตู้เต่าบินนะฮะเขามี connection และมี channel ในการที่จะติดตั้ง มีทีม service ที่จะวิ่งเข้าดูแลตู้พวกนี้อยู่แล้วนะครับ อย่างตู้เต่าบินเนี่ยต้องมีคนไปเติมของทุกวันนะ เติมเมล็ดกาแฟเติมน้ำเติมโซดาเติมอะไรเข้าไป เพราะฉะนั้น service พร้อมอยู่แล้ว สามารถใช้เครือข่ายโครงข่ายเดิม network เดิมทำงานได้เลยนะครับ แล้วก็จะทยอยเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งผมว่ามองว่าเป็นธุรกิจที่น่าจะเติบโตได้เร็ว เพราะว่าผู้ทำเนี่ยมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับ โดยลักษณะของตู้กิ้งก่า EV ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบที่ service ที่ Forth Smart Service เนี่ยเขาเข้าไปดำเนินการเองกับแบบที่ให้คนที่สนใจนะครับ สมมติคุณมีพื้นที่มีลานจอดรถมีพื้นที่แล้วสามารถจะติดตั้งช่องชาร์จแบบนี้ คุณสามารถติดต่อเข้าไปนะครับ ซื้อตู้นี้แล้วไปติดตั้งแล้วให้บริการเก็บกำไรเองได้ด้วยนะครับ งานนี้นะครับรอดูนะครับว่ากลางปีนี้กิ้งก่า EV จะมาให้บริการเราหรือไม่
ล้ำหน้าโชว์